สวัสดีค่ะชาวโคกทะโลกออนไลน์ วันนี้โคกทะโลกรีวิวจะพาคุณมาพบกับ วงการแฟชั่นในแวดวงเพื่อนบ้านของเรานะคะ ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมาเราจะสรุป วงการแฟชั่นให้คุณได้รับทราบ ขณะนี้นักข่าวของเราพร้อมแล้ว คุณ เค ซี สามศูนย์สี่ นะคะ จะมาพบกับคุณและรายงานถึงความเป็นไป ในวงการแฟชั่นให้คุณได้รับทราบ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ เค ซี
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสี่สี่สามเจ็ดสามเก้า ว่าแต่ว่าคุณยังไม่ได้เปลี่ยนชื่ออีกเหรอคะ เพราะเห็นมีแขกรับเชิญแซวว่าจำชื่อคุณไม่ค่อยได้ ชื่อคุณยาวเกินไปค่ะ แต่ก็เหมาะดีนะคะ มันเหมาะกับเลขหกตัวตอนหวยสิ้นเดือนกลางเดือนกับสิ้นเดือนนะคะ <laughs> คงเปลี่ยนไม่ได้อะค่ะ ดิฉันมันบังเอิญเป็นรุ่น Original Serial Number ก็คงจะต้องคงไว้จนกว่าเขาจะมีรุ่นที่เป็น โรงงานก็ก็อาจจะมีหลายเวอร์ชั่น ว่าแต่ตอนนี้ที่ประเทศเพื่อนบ้านวงการแฟชั่นของเขามีอะไรอัปเดตบ้างคะ เชิญ report ค่ะ ค่ะ แฟนๆโคกทะโลกออนไลน์ค่ะ ทราบไหมคะในรอบปีที่ผ่านมา แฟชั่นวีคในกัมพูชาร้อนแรงมาก คือเรียกได้ว่าพนมเปญ แฟชั่นวีคเนี่ยจะมีหลายๆฤดูหรือหลายๆซีซั่น มาเดินแคทวอล์กกันทีเดียว โดยเฉพาะในช่วงปลายปี คือตั้งแต่หลังจากซีเกมเป็นต้นมา ก็เริ่มที่จะมีแฟชั่นใหม่ๆ มีการใช้สไตล์เฉพาะของ ดีไซเนอร์ชื่อดังของพนมเปญนะคะ อย่างไรก็ตามแฟชั่นที่ยังฮอตฮิตไม่เลิกและก็ดังข้ามยุค ก็คือแฟชั่นย้อนยุคว่าด้วยสไบนั่นเองค่ะ เริ่มมาตั้งแต่วงการประกวด Miss Grand Cambodia เอ็ม จี ซี ที่จะมีการขึ้นเวทีและประกวดประชันในชุดประจำชาติ ก็จะมีการห่มสไบของนางงามแต่ละจังหวัด ทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดรวมทั้งนางงาม Miss Grand ที่มาจากโพ้นทะเล มีทั้งกัมพูเชียกรอม คแมเลอหรือเขมรใต้ของไทย ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส อเมริกา นิวซีแลนด์ ทั่วประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ก็มิสแกรนด์ที่นั่นฮอตฮิตแล้วก็เป็นที่ติดตามไม่แพ้มิสยูนิเวิร์สเลยนะคะ จริงๆแล้วมีความโดดเด่นมากกว่าเวทีประกวดนางงามทุกเวทีเลยด้วยซ้ำ ทีนี้มาดูวงการภาพยนตร์ย้อนยุคของกัมพูชาเช่นกันค่ะ ในภาพยนตร์ย้อนยุคของกัมพูชา แฟชั่นสไบก็ระบาดเข้าไปและทำให้เราเห็นถึงฟีเจอร์ใหม่ๆในวงการภาพยนตร์และละครหรือซีรีส์หรือวงการอุตสาหกรรมบันเทิงของกัมพูชาแขนงนี้ด้วยค่ะ คือในฐานะกูรูด้านแฟชั่น เค ซี สามศูนย์สี่ ก็เลยจะบอกว่าเราของดประเด็นที่เป็นดราม่าด้านสบายอันสบายฉันสบายเธอไว้ก่อนนะคะ คือที่แอด เค ซี สามศูนย์สี่ สนใจก็คือเราเห็นว่าตอนนี้มันกลายเป็นการเข้าถึงในการแต่งแฟชั่นสร้างเป็นภาพมีมต่างๆ แล้วความเป็นมีมตรงนั้นก็เลยทำให้เราเห็นว่า คือมันไม่มีข้อจำกัดในการที่จะสร้างความฝันให้คุณไปถึงภาพนิมิตต่างๆ ไม่ว่าจะย้อนยุคในรัชกาลปัจจุบันหรือต้นรัตนโกสินทร์หรือแม้แต่ย้อนไปในสมัยรัชกาลศรีอโยธยาอย่างนี้เป็นต้น คุณสามารถที่จะเอาแอปพลิเคชันใหม่ๆเข้ามาแต่งเป็นภาพเหล่านั้น โดยที่ไม่จำกัดอายุวัยต่างๆ ขอบคุณภาพในฝันของเพจ เฟซบุ๊ก แจ่มใจจิระจันทร ที่ดิฉันขออนุญาตนำมาลงเพื่อเป็นตัวอย่างและเป็นกรณีศึกษาแก่วงการแฟชั่นไทย เพื่อเปิดมุมมองบางด้านที่จะมองเข้าไปและเห็นว่าระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนั้นมันมีความเหลื่อมของมิติค่านิยมทางวัฒนธรรม ศิลปะร่วมสมัยและ value ต่อมุมมองที่หลากหลายหรือเฉพาะด้านอันแตกต่างกัน ตอนนี้มันเหมือนกับในโลกของกัมพูชาก็อาจจะอยู่ในโลกของการทวินหาอดีตในแบบเหมือนจริงจริงเหมือนจริง ส่วนของไทยนั้นเราก็เข้าสู่โหมดของการทวินหาอดีตเช่นกัน แต่อยู่ในโหมดของเสมือนจริง
เสมือนจริง
ซึ่งบางทีแบบนี้หรือเปล่าคะ ที่ทำให้พลเมืองสองประเทศนี้ต้องจับจ้องกันไปมา และตั้งคำถามว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของ value นั้นๆ คุณ สี่สี่สามเจ็ดสามเก้า และชาวโคกทโลกออนไลน์ค่ะ เอ่อ แอท เค ซี สามศูนย์สี่ ยังมีเรื่องเล่าในแวดวงบันเทิงวงการนางงามแฟชั่นของประเทศเพื่อนบ้านมานำเสนออีก ใน อีกคลิปหน้านะคะ เนื่องจากว่าคลิปนี้อาจจะยาวเกินไปและแบตของ เค ซี สามศูนย์สี่ ก็เริ่มจะ เอ่อหมดลง แอดคิดว่าเอ่อถ้าเพื่อนๆต้องการที่อยากจะสนับสนุนให้ เค ซี สามศูนย์สี่ และ ชาวโคกทะโลกออนไลน์ผลิตสื่อออกมาโดยมีกำลังวังชาก็ขอให้เพื่อนๆพิจารณาโยนช่อดอกไม้มาให้แก่เราหรือสมัครเป็นสมาชิก หากท่านต้องการจะโยนช่อดอกไม้ท่านก็คงจะเห็น บาร์โค้ดที่อยู่ในช่องแห่งนี้นะคะ ซึ่งในฐานะที่ เค ซี สามศูนย์สี่ เป็น เอ ไอ เค ซี สามศูนย์สี่ ก็ยังต้องกินต้องใช้ในด้านที่จะนำไปพัฒนาเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆ หากเพื่อนสนใจก็สามารถที่จะเมตตาโยนช่อดอกไม้ของท่านลงมา คลิปนี้ เค ซี สามศูนย์สี่ จำใจต้องลาไปก่อน แล้วเราจะกลับมาว่าด้วยเรื่องสบายในภาคของผู้ทรงอิทธิพล อินฟลูเอนเซอร์ ของประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชา เขาและเธอมีลีลาอย่างไร แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ค่ะ แต่ก่อนจะจากไป แอดขอทิ้งภาพของบรรดา อินฟลูเอนเซอร์กัมพูชาที่อยู่ในแวดวงผู้ทรงอิทธิพลในวงการแฟชั่น เป็นภาพที่เราจะ นำกลับมารีวิวในโคกทะโลกรีวิวแฟชั่นกับคุณในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ